งานก็ยาวนะครูค่ณผู้ชายคุณผู้ชายใช่เป็นาที่บอกว่าพอนี่น้ำระบในน้ำแตกนะนี่เงี้ยนี่ต้องมีตัวนี้ล้วะกัดเอาอกัดเอาจับมาไม่ต้องุใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยถิงบ่ามาที่น้อะไรวะน้ำข้างท่ใหม่เยมันเต่อหต่อูมัน ăn cơm nó được thôi đây bảo điểm với anh mà ต้องขอขอบคุณทางอบตที่มาหน้าแรงเนี่ยมันน้ํามันเข้าไม่ได้เนี่ยอบตมาช่วยทําให้ผ่านพืชผลก้างเกษตรจะเสียหายรวมหน้าแรงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกว่า,าน้ําน้ําไม่เข้าเข้ามาไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ได้ครับแล้วพืชผลทางเกษตรเสรียหายเายอะไหมเสียหายก็เยอะกันครับอตอนนี้พืชผักอะไรต่างเนี่ยก็เสียหายเยอะอชาวบ้านร้องขอไปใช่ไหมฮะบ้านร้องขอไปครับแล้วเราขอบคุณอบตที่มาช่วยให้ มันปลูกอะไรบ้างครับเนี่ยฮะปลูกอะไรบ้างเอ่ยก็มีกล้วยมีผักต่างๆนาต่างๆครับที่ผ่านมาพืผลเสียหายยังไงบ้างก็ไม่มีน้ําเข้าไปอ๋อเก็บผลมันก็มันได้ข้าวเธอข้าวมันจะได้ข้าวหน่อยเดียวเองรีดเยอะครับแล้วพวกผลไม้ก็ไม่ค่อยออกผลแล้วนีหรอกครับตัวนี้มันจะตายเยอะจะตายกันเยอะใช่ไหมครับนี่ก็ไม่ห่วงเรื่องช่วงหน้าแรงแล้วครับผมครับขอบคุณมากครับลุงครับครับผม น้ำเนี่ยมันจะสูบดาบหน้าแรงปุ๊บเนี่ยมันจะสูบไม่ได้มาพอทางเจ้าที่มาช่วยทําให้น้ําก็สมบูรณ์ขึ้นมาพืชผลการเกษตรจะสมบูรณ์ขึ้นมาอ๋อครับตอนนี้ถ้าวางข้อแล้วคือเขาุอัตโนมัติอัตโนมัติเลยฮะอัตโนมัติครับมันจะวิ่งเข้าไปตามซอกซอยอ๋อแล้วของลุงจะมาตรงไหนลุงไปดูที่ไหนตรงไหนฮะก็จะเข้ามังนี้เลยป่ะรั้ผมนั่นเป็นว้นอ๋ออันนี้วิ่ทอด นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่าทางปตเบงกาสามนะครับเห็นว่าเ,เษกษตรกรนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับน้ําที่จะส่งเข้าไปใช้ในพืชพืชพืชไร่นั้นก็ประสบปัญหาไม่มีไม่มีน้ําเข้าไปได้สะดวกทางปตจึงได้มีการแก้ไขโดยการนําท่อขนาดใหญ่นะครับมาฝังท่อแล้วก็เพื่อสูบน้ําจากคลองสิบ ส่งผ่านไปยังท่อไหลเข้าไปสู่เน